สิบเอ็ด line up ผู้เล่นตัวจริงของทีมชาติไทยจะมีใครบ้างนะครับลองมาดูครับผู้รักษาประตูครับสุภกรภูลผลจากสโมสรหนองบัวอันนี้คือลงตั้งแต่ในศึกอาเซียนผมว่าน่าจะยึดตัวจริงยาวนะครับภูริพันธ์โพทองนะครับจากเมืองทองนะครับแล้วก็คู่เซนเตอร์แบ็กเนี่ยเป็นภูรินัทภูลกำลังจากอัสสัมชัญแล้วก็สุภวิทย์ผสมจากอัสสัมชัญจับคู่กันเขาจะไม่น่าจะเปลี่ยนนะเพราะว่าความสัมพันธ์ค่อนข้างดีขณะที่ทางด้านขวาเนี่ยน่าจะเป็นคณะพลที่ยึดตำแหน่งตรงนี้พอสมควรตรงกลางสองคนตัวรับเป็นดานุพลบุปผานะครับตัวจริงแล้วก็เป็นกัปตันทีมและมีสรกิจแก้วศรีจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดขณะที่เกมรุกไม่น่าจะมีการพลิกโผนะณัฐกิจโพสีทางด้านซ้ายการท่าเรือครับชัยวัฒน์เงินมาจากกรุงเทพคริสเตียนปรเมศละอองดีจากกรุงเทพคริสเตียนอยู่ทางด้านขวาแล้วก็เป็นจอมพลหอมบุญมานะครับยืนอยู่ข้างหน้านั่นเองครับ